สวัสดีทุกคนนะคะ โอเคค่ะ อันนี้เริ่มเข้ามาแล้วนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ อาจารย์อยู่ข้างๆด้วย ถ้าใครมีคำถามอะไรเนี่ย สามารถพิมพ์ถามมาได้นะคะ แต่วันนี้เดี๋ยวทรายจะค่อยๆให้ดูทีละวงนะคะ จากที่ได้ไลฟ์กันมาแล้วหลายๆครั้งนะคะ ก็มีแต่แบบของผู้หญิง วันนี้ทรายก็จะเอาแบบของคุณผู้ชายมาให้ดูด้วยนะคะ ก็สามารถใส่เสริมได้เช่นเดียวกัน ก็จะได้ความมงคล แล้วก็เวลาใส่ไปเราก็จะช่วยเสริมเราให้เวลาไปพบปะลูกค้ามันก็จะดูดีขึ้น ให้เป็นลุคที่แบบดูมีอะไรนิดนึงนะคะ วันนี้ก็มาชมแหวนผู้ชายกันนะคะ แต่ว่าบางวงเนี่ยจะเป็นวงที่สามารถใส่ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงเลย เพราะว่าจะเป็นแหวนทรงเกลี้ยงๆนะคะ เป็นแหวนปอกมีดเวลาเราทำอะไรเนี่ยมันก็จะดูแบบไม่ได้เวอร์วัง แล้วก็จะสะดวกมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ทรายอาจจะอ่านไลฟ์ไม่ทันก็ขออภัยด้วยนะคะ ครั้งแรก โอเค อยากเห็นแหวนผู้ชาย โอ๊ยพอดีเลยค่ะ คุณเดชชุด เดี๋ยวมาดูกันนะคะ โอเคค่ะโอเคค่ะ สำหรับวงแรกนะคะค่ะ วันนี้เราจะเป็นแหวนทับทิมทั้งหมดนะคะ สวยมากเลย ใช่ใช่ค่ะก็สำหรับวงนี้นะคะ วงนี้เป็นแหวนทับทิมพม่าเผาเก่านะคะ ตัวเม็ดกลางนะคะ 1.308 กะรัตนะคะ แล้วก็ด้วยตัวเรือนเนี่ยจะเป็น yellow gold นะคะซึ่งตัวเรือนทั้งหมดเนี่ยน้ำหนักทองจะอยู่ที่ 7.2 กรัมนะคะ อันนี้คือวางดูแล้วดูธรรมดา แต่ว่าพอลองใส่แล้วเนี่ยมันสวยแล้วก็ขึ้นมากเลยนะคะ แต่มือใส่เนี่ยบางทีมันอาจจะไม่แมทช์เท่าไหร่ เดี๋ยวถ้ามีวงโตๆอาจจะขอยืม เดี๋ยวจะให้โค้ชท่านอื่นมาลองใส่ให้ดูนะคะว่าเป็นไง แต่เดี๋ยวใส่ขอใส่ขึ้นมือให้ดูนะคะ อันนี้นะคะ ตัวเรือนเนี่ยจะมีการพ่นทรายด้านบนนะคะ ทำให้แหวนเนี่ยดูมีมิติ เวลาใส่ไปแล้วก็จะไม่ได้ดูแบบตันๆนะคะ มันก็จะสวยมากค่ะ อันนี้เป็นใส่นิ้วชี้นะคะ แป๊บนึงนะคะ ค่ะ ก็จะเป็นลุคประมาณนี้นะคะแหวนวันนี้ราคาเนี่ยดีงามมากๆเลยนะคะ สตาร์ท 20,000 กว่าถึง 30,000 กว่านะคะ ก็สำหรับวงนี้ทับทิมเม็ดใหญ่นะคะ แล้วก็ใสนะคะ อันนี้เป็นไซส์แหวนอยู่ที่ 59 ถ้าท่านไหนที่ไซส์ 59 นี่ก็สามารถเอาไปใส่ได้เลยไม่ต้องปรับนะคะ โอเค บอกเลยว่าวางอยู่ในกล่องเนี่ยดูไม่ค่อยสวย แต่ว่าพอขึ้นมือแล้วเนี่ยสวยมากนะคะ เมื่อกี้ได้ลองกับนิ้วมือโค้ชเคไปแล้วนะคะ แล้วก็ สำหรับ ดีไซน์วงนี้นะคะ จริงๆเรามี2วง ก็อีกไซส์หนึ่งจะเป็นไซส์ 61 ก็เดี๋ยวสามารถมาเลือกชมกันได้นะคะ ถ้าใครอยากจะลองเนี่ย เข้ามาลองได้เลยนะคะ จะได้ลองดูกันค่ะ โอเคค่ะ สำหรับวงถัดไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นของคุณผู้ชายแบบว่า นิดนึงค่ะ วงนี้ตัวเรือนเนี่ยแน่นมากเลยนะคะ ตัวทับทิมเม็ดกลางเนี่ย 1.544 กะรัตนะคะ แล้วก็ตัวเรือนเนี่ยเป็น Yellow Gold ค่ะ น้ำหนักทองอยู่ 8.5 กรัมนะคะ อันนี้มีพ่นทรายผิวด้านบนนะคะ แล้วก็ ตัวเรือนแข็งแรงมากค่ะ ไซส์แหวนวงนี้เนี่ยอยู่ที่ 62 นะคะ จะเห็นว่า ตัวน้ำทับทิมงามเหมือนเดิมนะคะ เหมือนที่เรา อาจารย์ก็จะคัดมาอย่างดีเลยนะคะ วงนี้ใส่จะดูใหญ่มากนิดนึงค่ะ เดี๋ยวทรายหา พรีเซนเตอร์ให้นะคะ <laughs> จะได้มาลอง มันจะดูหลวมนิดนึง เดี๋ยวสักครู่นะคะ อันนี้ใส่มองดูแบบเหมือนเทอะทะ เหมือนไม่สวย แต่ขึ้นมือแล้วสวยมาก ดูมีสง่าราศี อันนี้ before นะคะ อันนี้คือ before ก่อน
เห็นนี่ไลฟ์สดกันใช่ไหม
before ก่อนใส่ก็ดูธรรมดานะคะ โอเค ลองใส่ดูชีค่ะ อันนี้พอขึ้นมือแล้วนะคะ ก็จะดูแบบ ดูดีขึ้นเลยนะคะ ก็จะดูแบบว่ามีความวิ้งวัง แล้วก็ดูมีอะไรนะคะ แค่วงเดียวก็รู้สึกว่าเหมือนแบบเราได้แต่งตัวไปเยอะๆแล้วนะคะ อันนี้ แล้วก็ยังช่วยเสริมด้วยค่ะ มงคลมาก แค่ทับทิมเม็ดเดียวช่วยเปิดดวง เปิดบุญเก่าของเรานะคะ ค่ะ โอเค วงนี้จะเป็นไซส์ 62 นะคะ ถ้ายังไงลองเข้ามาชมแล้วก็มาใส่ได้เลยนะคะ จะได้มาลองกับมือกันนะคะ ว่าแบบแมทหรือเข้ากับเราไหม ใช่ โค้ชเคนิวเศรษฐี
สาธุครับ
ค่ะ คุณแอปเปิลถามว่าถ้าเราใส่ทุกวันทำบุญทุกวันจะยิ่งดีใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ใช่ครับใช่ครับคือยิ่งเปิดดวงเปิดอะไรให้แบบชีวิตดีเรื่อยๆครับ
ค่ะ ค่ะ ได้ยินนะคะ ก็จะช่วยเปิดดวงของเราแบบยิ่งดีขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะ คุณแอปเปิลค่ะ
คือทุกอย่างมันจะง่ายไปหมดทั้งคุยงานเจรจางานแล้วก็เรื่องโชคดีทุกอย่างมันจะง่ายไปหมดเลยนะครับสำหรับทัพทิม
ค่ะ โอเค ขอให้ได้เป็นเจ้าของสักวงได้เลยค่ะ <laughs> โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวทรายไปที่วงถัดไปเลยนะคะ วงนี้จะเป็นวงเกลี้ยงๆนะคะ อันนี้สวยมาก ทับทิมแบบแดงสดมากเลยนะคะ เดี๋ยวทรายให้ชมนะคะ อันนี้เป็นแหวนปอกมีดนะคะ เม็ดกลางเนี่ยทับทิม 1 เม็ดอยู่ที่ 0.5 กะรัตนะคะ ทับทิมครึ่งกะรัตเลยค่ะ แล้วก็ตัวเรือนเป็น Yellow Gold นะคะ น้ำหนัก 6.2 กรัมค่ะ มีพ่นผิวทรายด้านบนนะคะ ทำให้ตัวแหวนดูมีมิตินะคะ สวยงามมี dimension นะคะ เวลาใส่ไปนะคะ
ไม่ต่อ
วงนี้ 25,000 นะคะ
อะไรไม่รู้ในกลุ่ม
แล้วก็ไซส์ 60 ค่ะ เดี๋ยวให้โค้ชเคลองใส่ให้ดูนะคะ นิ้วชี้ไม่เข้าใช่ไหมพี่เค
อ๋อ
เข้าปะ ได้อยู่อะประมาณนี้
ประมาณนี้
โอเคค่ะ ก็อันนี้พอใส่ขึ้นมือแล้วนะคะ นิ้วชี้อาจจะแน่นไปนิดนึง เดี๋ยวลองปรับเป็นนิ้วกลางก็ได้พี่
เออรอบที่แล้วที่เราขายเนาะ55,000คุณแม่
โอเคค่ะ
ปูสุสอทอเราขายเท่าไหร่
วงนี้เกลี้ยงๆใส่ง่ายๆนะคะ
ห้าฮะ
เรียบๆแอบเท่ใช่เลยค่ะ เรียบๆเก๋ๆค่ะ
ไม่ไม่
ใส่ไปเนียนๆ แต่ว่าทับทิมนี่แบบสะดุดเข้าตา เพราะว่าเม็ดเนี้ยจะดูว่าเม็ดทับทิมเนี่ยสีเข้มกว่าเม็ดอื่นนะคะ ที่ฝังลงไป แล้วก็ตัวเรือนฝังตัวทับทิมแน่นหนามากนะคะ ไม่ต้องกังวลว่าเกลียวหรืออะไรเลยนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ทำงานสะดวก แล้วก็ช่วยเสริมได้ด้วย ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ คุณธนวัฒน์ค่ะ
ขาย65
โอเคค่ะ อันนี้ไซส์จะเป็นไซส์ เดี๋ยวไซส์ดูไซส์ให้นิดนึงนะคะ อันนี้จะเป็นตัวไซส์ 60 นะคะ แต่ถ้าไซส์ไม่พอดีเนี่ยปรับได้ แล้วก็จะบอกว่าจริงๆอันเนี้ยผู้หญิงก็ใส่ได้ด้วย จริงๆไซส์ลองใส่อันเนี้ยไซส์เล็กลงมาก็สวยนะคะ สวยดีเหมือนกัน ดูเรียบๆแต่ว่ามีอะไร อันนี้เดี๋ยวใส่ อันนี้ขึ้นนิ้วใส่นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ใช่ค่ะ คุณผู้ชายต้องจัดแล้วค่ะ โอเคค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ จริงๆอันเนี้ยผู้หญิงผู้ชายใส่ได้ ใครที่แบบผู้หญิงที่ต้องการความคล่องตัวนะคะ แต่ก็อยากใส่ทับทิมเสริม ให้ดูมีอะไรนิดนึงเนี่ย สามารถใส่อันนี้ได้ ไม่โดดเด่น ไม่ได้แบบจกแบบตามากนะคะ แต่ก็มีทับทิม แต่สีทับทิมเนี่ยมันเด่นแล้วก็สวยมากค่ะ โอเคค่ะ อันนี้วงถัดไปนะคะ วงถัดไปจริงๆอันเนี้ยสามารถใส่ได้ทั้งคุณผู้หญิงคุณผู้ชายเลย ใส่อาจจะเคยเอามาโชว์แล้วนะคะ วงนี้ แต่ว่าเอามาให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วงนี้เป็นทรงไผ่สีทองนะคะ ซึ่งอันเนี้ยจะช่วยให้โชคลาภหลั่งไหลเข้ามานะคะ แล้วก็จะเหมือนเราขอพรอะไรอะค่ะ มันก็จะง่ายนะคะ เขาเรียกว่าเป็นทรงไผ่สีทอง คือตัวเรือนอันเนี้ย ตอนแรกดูแล้วมันเหมือนแบบเรียบๆดูแบบดูไม่มีอะไรนะคะแต่ว่าพอใส่แล้วเนี่ยคือตัวเรือนที่เป็น Yellow Gold ค่ะมันจะช่วยขับนิ้วให้มันดูแบบสวยขึ้นมาได้เดี๋ยวใส่ลองใส่ให้ดูนะคะอันนี้จะเป็น sizing ผู้หญิง นะคะเบอร์นี้จะเป็นไซส์53ไซส์ก็จะใส่แบบ เป็นนิ้วชี้ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ลุคออกมาก็จะประมาณนี้ง่ายๆเรียบๆนะคะโอเคเดี๋ยวพี่เคลองใส่ไซส์ อีกไซส์หนึ่งที่เป็นของผู้ชายนะคะไซส์63ให้ดูนะคะ วันนี้ที่เอามาให้ดูราคาเบาๆเข้าถึงง่ายค่ะอาจจะเป็นวงแรกๆของหลายๆคนนะคะจะได้ทดลองดูว่าใส่แล้วแบบมันเป็นยังไงมันช่วยเสริมจริงไหมแล้วเดี๋ยวเราก็ มาซื้อวงที่2-3ได้นะคะก็จะเป็นวงเรื่อยๆประมาณนี้อันนี้เป็นมือของ พี่เคนะคะเดี๋ยวนะของใส่เปลี่ยนมือดีกว่า ชัดไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นผู้หญิงนะคะ
ไม่มี
ก็สามารถใส่ได้นะคะจะเป็นลุคประมาณนี้เรียบๆนะคะ
ใส่ให้เลยลูก
โอเคค่ะ
ดีครับ
วงนี้อยู่ที่ของทรายอยู่ที่ 17,000 นะคะ
ครับ
ของทรายอยู่ที่ 17,000 ค่ะแล้วก็ส่วนวงผู้ชาย โอเคเมื่อกี้หลุดไปนิดนึงนะคะ โอเคค่ะ
ลูกค้าเลยเคาน์เตอร์เหรอนี่แหละเขาจะได้ไม่ปวด
โอเคอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของแหวนผู้ชายที่ลองเอามาให้ดูวันนี้นะคะก็เป็นผู้หญิงผู้ชายใส่ได้เหมือนกันในบางวงนะคะทีนี้
อืม
มีใครอยากดู อะไรเป็นพิเศษอีกไหมคะหรือใครมีคำถามอะไรไหมคะ มีไหมคะ ไหนๆวันนี้ผู้ชายแล้วนะคะ
<laughs> ครับ
โอเค
ได้ครับอันนี้เลยใช่ไหมครับ
โอเคเดี๋ยววันนี้จะแถมให้นะคะเป็นหยกค่ะเป็นเลดหยกอันนี้ยังไม่เคยนำมา present ให้ดูนะคะ
อือฮึ
อันนี้ดูเหมือนใหญ่คือหยกสวยมากค่ะอันนี้เผื่อเป็นอีกทางเลือกนึงมีแหวนไพลินไหมคะแหวนไพลินกำลังใช่ไหมคะพี่หนิงกำลัง ค่ะกำลังทำอยู่นะคะเดี๋ยวอดใจรออีกนิดนึงนะคะคุณสุนีค่ะรีวิวเรื่อยๆเลยครับอ๋อโอเคได้ค่ะ <laughs> ยังไม่เบื่อใช่ไหมคะวันนี้อาจารย์อาจจะยังแบบไม่ได้มาจอยข้างหน้าคืออันนี้สวยมากสาเห็นแบบแรกคือ หยกแบบเขียวสวยเลยนะคะแล้วก็ตัวเรือนทองเนี่ยเงาวิ้งนะคะแล้วก็เพชรที่ขึ้นเนี่ยเป็นเพชรน้ำร้อยนะคะ DE Color แล้วก็เป็น VVS นะคะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวลองสวมให้ดูนะคะว่าตอนสวมเนี่ยเป็นยังไงบ้างค่ะ โอเค
อือฮึ อือฮึ คือ
โอเค เอาข้างไหน
เครื่องนี้ได้ไหม
ลองสูบประมาณนี้แล้วกันค่ะอันนี้ลองกับมือโค้ชเคนะคะข้อมืออย่างนิดนึงอ่ะพี่เคจับอันนี้นะ
เดี๋ยวแป๊บนึง อือฮึ
โอเค ค่ะเห็นไหมได้ปะ
ใส่มา
อันนี้ไว้
เดี๋ยวเอาฝั่งนี้ก็ได้
อันนี้ไว้
ได้ไหม วันนี้ก็ได้พี่ถนัด
อือฮึ
โอเค ค่ะอันนี้โอ้โหใส่ลงมือโค้ชเคแล้วสวยมากวิ้งขึ้นเลยนะคะ
โอ้โฮ
หมุนหมุน
หมุน
หมุน
อ๋อหมุนให้ดูเดี๋ยวนะคะ
อันนี้ครับ
มันไม่โดนแสง
อ๋อ
ไม่อันนี้มันไม่โดนแสง มันไม่โดนแสง ให้มันไกล
อื
อ่า
มโอ้โฮผ่องเชียวครับ
โอเค ใช่ค่ะ
<chuckles>
โค้ชเคดูมีสง่าราศีขึ้นมาเลยนะคะ
ใช่ครับผม
อ๋อจากปกติมีอยู่แล้วโอเคค่ะก็
<chuckles>
อันนี้นะคะเดี๋ยวใส่หยิบไปนิดนึงค่ะ อันนี้ตัวหยกนะคะ ทั้งหมดเนี่ยชิ้นเนี้ย 9.95 กะรัตนะคะก็คือเกือบ10กะรัตเลยนะคะแล้วก็เพชรที่ล้อมเนี่ยทั้งหมด30เม็ดนะคะรวม 0.59 กะรัตนะคะก็คือ เม็ดประมาณตังขายที่ไซบอกว่าเป็น DEF Color นะคะก็เป็น VVS ก็คือน้ำเนี่ยเกือบ100เลยนะคะแล้วก็ตัวเรือนเนี่ยทั้งหมดเป็น Yellow Gold นะคะ 23.3 กรัมค่ะ
อือฮึ อืมหนามากๆครับ
ใช่งามมาก
อือฮึ
ว้าวอยากได้มากได้เลยค่ะคุณพรประภาคุณพรประภาวิวนะคะ
ใช่โอ้โฮ
จริงๆแล้วเซตเนี้ยอาจารย์มีมาสองเส้นนะครับแต่ขายไปแล้วอันหนึงคือคล้ายๆกันเนี่ยแหละนะครับคือตรงนี้เนี่ย
ครับ
ตรงนี้เนี่ยครับความหมายเนี่ยคือ ก็คือเขาเรียกว่าซ่อมตัว C นะครับตัว C เนี่ยก็คือบ่งบอกถึงชื่อเสียงนะครับคือถ้าใคร
อืม ครับ
คือมันเป็นความหมายของทางฝรั่งนะครับผม
อืม
คือตัวเนี้ยคือเขาเรียกว่าซ่อมเสียงซ่อมเสียงนี่คือ ชื่อเสียงนะครับชื่อเสียง
อืม
อย่างนี้นะครับชื่อเสียงดุจเพชรนะครับก็คือชีวิตเนี่ยจะมีชื่อเสียง คือจะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับส่วนGreen Apple เนี่ยหยก Green Apple เนี่ยอันนี้เนี่ยคือชีวิตเนี่ย จะรุ่งโรจน์นะครับมีความเจริญรุ่งเรืองสูงนะครับอย่างนี้เลยนะครับ
อืมอันนี้ซีขนาบสองด้านเลยใช่ไหมคะอาจารย์ก็จะเป็นแบบชื่อเสียงอืม
ใช่ครับ C ขนาดสองด้านเลย เน้นทางชื่อเสียงนะครับมีชื่อเสียงในชีวิตรุ่งโรจน์เงี้ยคือหนักไปทางนี้เลยนะครับ
อืมค่ะ
เหมือนขายทองอ่ะตอนเนี้ยเหมือนขายทองอ่ะ ตอนที่อาจารย์ทำเนี่ยทองราคาไม่ได้แพงมากตอนนี้เนี่ย
อืม
ทองอย่างโหดเลยอ่ะ
ใช่ค่ะแต่อาจารย์ก็ยังเป็นราคาเดิมอยู่
นะครับทองอย่างโหดเลย
เดิน
ใช
นะคะเหมือนเดิม
ใช่ค่รับ
ใช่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 
ราคาดีมากสวยจริงๆค่ะอันเนี้ยพอวางในตู้อะดูแบบยังไม่ค่อยมีใครลอง
ราคาดีมาก
อืม
อ่า
แต่ว่าพอขึ้นมือแล้วมัน
พอขึ้นมือแล้วมัน
สวยจริง
มันปังมาก
ใช่ค่ะ
นั่นแหละ
ครับ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ อ่ะกด นะครับ อาจารย์มีแหวน เพชรน้ำร้อยเป็นทับทิมนะครับ คือเหมือนขายเพชรฟังอาจารย์นะครับเหมือนขายเพชรนะครับ คือ ทับทิมเนี่ยไม่ค่อยสวยมาก ทับทิมเนี่ยไม่ค่อยสวยมากเดี๋ยวพรุ่งนี้จะให้โค้ชทรายเอาชุดนี้มาไลฟ์จะมีอยู่3วงนะครับแต่เพชรเนี่ยน้ำร้อยแล้วก็เม็ดเป้งๆเลยนะครับเหมือนขายเพชรแล้วแถมทับทิมนะครับเหมือนขายเพชรแล้วแถมทับทิมนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้เนี่ยมาโชว์ตัวนี้กันมาโชว์ตัวนี้กันนะครับ เผื่อสำหรับใคร ที่ชอบแบบ คือไม่อยากใส่เพชรอย่างเดียวอยากมีทับทิมด้วยนะครับถามว่าทับทิมไม่สวยยังไงเขาจะเป็นรอยนิดนึง เขาจะเป็นรอยนิดนึงนะครับแต่อาจารย์เสียดายมันเผาเก่าอาจารย์ก็เลยมาขึ้นตัวเรือนนะครับคิดซะว่าขายแหวนเพชรนะครับคิดซะว่าขายแหวนเพชรมี3วงนะครับพรุ่งนี้รอชมพรุ่งนี้รอชมเดี๋ยวโค้ชทรายจะมาไลฟ์สดให้ชมแบบสวยๆเลยนะครับสวยๆเลยนะครับ
ค่ะ หมดแล้ว
ฮะ
อาจารย์แหวนยกได้ไหมคะ
หมดแล้วล่ะอันนี้หมดแล้วล่ะเอาแหวนผู้ชาย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะหมดแล้วค่ะ
กี่นาทีแล้วบ้าจริงเหรอ อ่ะ
งั้นเอา
งั้น อย่าเอาพรุ่งนี้เลย
เอาวันนี้ไปเลยได้ไหมคะ
อย่าเอาพรุ่งนี้เนี่ยเอาวันนี้แหละนะเอาวันนี้แหละนะครับเอาวันนี้แหละอ่ะมา
มีคำถามอาจารย์คะหนูเหมาะกับทับทิมไหมคะต้องเป็นเดี๋ยวนะคะขอโทษทีค่ะ
ต้องแจ้งอาชีพ
ทำงานเป็นทำงานบริษัทเอกชนใช่ไหมคะคุณปิยวร
บริษัทเอกชนใช่ไหมครับบริษัทเอกชนทับทิมครับทับทิมนะครับ
ค่ะ
คือหยกเนี่ยสำหรับคนขายที่ดินคนให้เช่าที่ดินนะครับคนให้เช่าโกดังโรงงานให้เช่าบ้าน นะครับแล้วก็ ทำเกษตรกรรมหรือ ขายอะไรที่เกี่ยวกับเกษตรกรรมทำ farmer อะไรเงี้ยนะครับอย่างนี้แหละ นะครับ อ่ะมา อย่าเรียกแหวนทับทิมเลยเซตเนี้ยเรียกแหวนเพชรนะครับเรียกแหวนเพชรเลยดีกว่านะครับ
สลับกล้องอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงอ่ะสลับกล้อง อ่ะ มี3วงมี3วง นะครับ ส่วนราคานะครับเดี๋ยวราคาเนี่ยเดี๋ยวแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งเอามาให้ชมก่อนนะครับเอามาให้ชมก่อนนะครับ อ่ะโค้ชทราย อ่ะแบบนี้นะครับ
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยววันนี้เรามาชมกันเลยนะคะ วงแรกนะคะอันนี้แหวนทับทิม สดสดร้อนๆเลยค่ะเพิ่งมาถึงเมื่อสักครู่นี้เลยนะคะอาจารย์
ใช่ใช่
<laughs> โอเค ค่ะโหอันนี้สวยมากเลยค่ะ
ใช่ใช่ แต่เขาแค่เป็นรอยนิดนึงนะครับเป็นรอยนิดนึงนะครับเป็นรอยนิดนึงคือให้ชมตัวจริงเลยคือ เพชรเม็ดเป้งอ่ะเพชรเม็ดเป้งแล้วตอนนี้เพชรราคาขึ้นเลยเพชรราคาขึ้นเลยคืออาจารย์ขายถูกๆเลยขายถูกๆเลยคือบางคนบ่นอาจารย์ว่าโอ้ยอาจารย์แบบสวยนะคะแต่มันเป็นบางอันที่หนูชอบเนี่ยเพชรล้อมเนี่ยสวยๆเนี่ยแบบหนูสู้ราคาไม่ได้อย่างเงี้ยอาจารย์พอมีราคาเบาๆไหมอาจารย์ก็เลยขุดเอา ทับทิมอ่ะที่อาจารย์มีอ่ะแล้วก็มี damage นะครับเป็นรอยนิดนึงนะครับเนี่ยเอามาให้ชมกันนะครับเผื่อใครจะชอบต้องตาต้องใจ เชื่ออาจารย์ดิ ทับทิมเผาเก่านะครับเวลาเราใช้เนี่ยยังไงก็เป็นรอย ของอาจารย์ก็เป็นรอย โอ้โหอาจารย์ หยิบของนู่นนี่นั่นมันกระแทกมันก็ยังไงก็เป็นรอยครับยังไงก็เป็นรอยนะครับ นั่นแหละ
ค่ะมีคุณศศิธรถามว่าขายของสูงเหมาะกับเป็นอะไรดีคะอาจารย์
โอ้นี่แหละครับทับทิมล้อมเพชรนี่แหละครับของสูง
ค่ะ
นะครับทับทิมอย่างเดียวขายไม่ค่อย work แต่ถ้าทับทิมล้อมเพชรเนี่ย work เลยนะครับนี่แหละ
โอเคค่ะวงนี้นะคะ พร้อมใบ cer สถาบันนะคะทั้งหมดทับทิม 3.660 กะรัตนะคะเป็น Pearl Peach Red นะคะเป็นพม่าเผาเก่านะคะเม็ดกลางแล้วก็ ล้อมเพชรรอบตัวเรือนเลยนะคะแล้วก็อันนี้ตัวเรือนเป็น rose gold นะคะ
สวยมากอะครับสวยมากสวยมาก อ่ะ
ค่ะโอเค
ตรงนี้เป็นรอยตรงนี้เป็นรอยตรงไหน อันนี้เราเคลียร์เลยนะครับเราให้ลูกค้าเห็นก่อนนะครับว่าเป็นรอยตรงไหน
อืม
อ่ะเดี๋ยวอาจารย์หยิบมือซ้าย
โอเค ค่ะ
พูด วงนี้ โอ้มันแทบไม่เห็นเลยนะ
จริงส่องไฟก็แทบไม่เห็นเลยค่ะ
ส่องไฟก็แทบไม่เห็นเลยนะครับเนี่ยตรงนี้นะครับตรงเนี้ยเห็นไหมครับเนี่ยนิดนึงนะครับเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ยตรงเนี้ยนิดนึงนะครับนิดนึง นั่นแหละนะครับเนี่ยเหมือน ไข่เพชรอะเหมือนแถมพลอยอะนะครับ แต่เม็ดเนี้ยแดงนะเม็ดเนี้ยแดงนะครับเม็ดเนี้ยแดงคือเขาจะเป็นรอยสะกิดนิดเดียวนิดเดียวนะครับนิดเดียวนะครับเดี๋ยวคือเป็นรอยตรงไหนอาจารย์จะแจ้งหมดเลยนะครับขายราคาเบาๆเลยราคาดีๆเลยนะครับอ่ะสายวงสอง
ค่ะ โอเคอันนี้จบวงแรกนะคะต่อไปวงที่สองนะคะ อุ้ยวงที่2หลังเบี้ยนะคะ
หลังเบียร์อู้สวยมากสวยมาก
สวย ทรงสวยทรงสวยมากเลยค่ะ
อืม
หลังเบี้ยอันนี้นะคะ อันนี้เป็นแหวนไซส์ 55 นะคะ
ไม่เข้ากล้อง
อ๋อ ขอโทษทีค่ะ
แขนบังแขนบัง
โอเคค่ะ อันนี้น้ำหนักทับทิม 3.387 กะรัตนะคะ
อืม อย่างนั้นเนี่ยดูซ้าย
ค่ะ
เออเนี่ยมันไม่เห็น
อ๋อโอเค เดี๋ยวนะคะ
มันไม่เห็นมันไม่ชัด
เดี๋ยวมันไม่โฟกัสอ่ะ น่าจะ
อ่ะโอเคละ
โอเคค่ะ แล้วก็อันนี้เป็น Pearl Peach Red นะคะพม่าเผาเก่า
ดูซ้าย ดูอันนี้เป็นตัวอย่าง
ค่ะ
พยายามดูภาพในนี้ อ่ะ
ค่ะ อันนี้ก็ อันนี้เหมือนมีรอยนิดนึงตรงกลางนะคะ นิดเดียวค่ะ แต่ก็ทับทิมใสแล้วก็สวยมากค่ะ อันนี้ตัวเรือนเป็นโรสโกนะคะ แล้วก็ไซส์แหวนวงนี้อยู่ที่ 55 เป็นหลังเบี้ยที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ อันนี้น่าจะยังไม่เคยชมกัน เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไซถ่ายรูปแล้วก็ อัปเดตให้ ชมกันอีกทีนะคะ ทาง Facebook แล้วก็ทางเพจ ของทางร้านนะคะ อันนี้เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ไม่ชัดหรอคะคุณ อันนี้เป็นใส่บนนิ้วนะคะ จะเป็นประมาณนี้ อ๋อ ถ้าตั้งค่านะคะ สามารถเข้าไปตั้งที่เครื่องตัวเองได้ด้วยนะคะ ก็คือไปที่ setting นะคะ แล้วก็เลือก quality ให้เป็นแบบสูงสุดนะคะ เป็น 1080p นะคะ คุณฮิกกี้ค่ะ โอเค แล้วก็ วงถัดไปนะคะ วงสุดท้าย อันนี้เป็นรูปหัวใจนะคะ ตัวเรือนเป็นโรสโกค่ะ อันนี้เป็นแหวนทับทิมรูปหัวใจ สำหรับวงนี้นะคะ ตัวทับทิมอยู่ที่ 3.277 กะรัตนะคะ Pearl Peach Red เป็นพม่าเผาเก่านะคะ แล้วก็ล้อมเพชรทั้งตัวเรือนนะคะ เดี๋ยวราคาแล้วก็รูปละเอียดๆเดี๋ยวอัปเดตให้ทางเพจอีกทีนึงนะคะ แล้วก็แต่ยังไงแคปแล้วก็สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ ว่าเป็นวงไหนวงไหนนะคะ สำหรับอันนี้ตัวเรือนเป็นโรสโกค่ะ ไซส์แหวน 54 นะคะ อันนี้ก็น่าจะพอดีกับ ทางนี้พอดีเลย อันนี้เป็นลุคที่ใส่ออกมานะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ค่ะ แหวนหัวใจดียังไง อย่างที่อาจารย์เคยบอกไปแล้วนะคะ เวลาใส่เนี่ย ก็จะมีแต่คนรักนะคะ แล้วก็ส่งเสริมเรื่องความรักของเรานะคะ รวมถึงแบบความรักในครอบครัวด้วยนะคะ โอเค ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ชัดไหมคะ สวยมากค่ะ แต่ว่าตัวทับทิมอาจจะมีรอยนิดนึงนะคะ อันนี้เข้ามาชมของจริงกันได้ค่ะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาติดตามนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวใส่หาสวยๆ แล้วก็ อีกทีนึงนะคะ แล้วก็ถ้าใครมีคำถามอะไรก็สามารถถามมาได้เลยนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ